ครับวันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้เครื่องรีดโลนะครับ หน้า1.90 เมตรนะครับ แบบโต๊ะสั้นนะครับ ประหยัดพื้นที่นะครับ เป็นเครื่องใหญ่ระบบไฟ 1 เฟสนะครับ 220 โวลต์นะครับ ตัวนี้กำลังไฟก็จะอยู่ที่ 9,500 วัตต์นะครับ เนื่องจากหน้า1.90 เมตรนะครับ หน้าเล็กลงกำลังไฟก็จะเล็กลงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันนะครับ จะเริ่มจากด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีตัว ไอใส่กระดาษรองนะครับ กระดาษรองในกรณีที่เรารีดกระดาษบางๆไอ้ผ้าบางๆอะไรพวกนี้นะครับ ผ้าที่ ซึมหมึกซึมเข้าไปอีกด้านหนึ่งได้นะครับ ก็ต้องมี ตัวกระดาษรองมาใส่กับชุดนี้นะครับ ชุดนี้ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูตัวอย่างไว้นะครับ แต่นี้เราไม่ได้ซื้อกระดาษรองมานะครับ แต่ถ้าผ้าหนาๆก็ไม่จำเป็นต้องใช้กระดาษรองก็ได้แต่กระดาษรองจะช่วยให้ตัว สักหลาดของเราเนี่ยเสื่อมยากหน่อยนะครับสักหลาดก็คือตัวนี้ นะครับรองไม่ให้หมึกมันโดนติดตัวนี้นั่นเองนะครับ แต่ว่าจะใช้หรือไม่ก็ได้นะครับ วิธีการใช้ก็คือ เมื่อเราเอาแกะวาโลวางก็ดึงกระดาษมาพาดตรงนี้นะครับ ตรงนี้แล้วก็เอาใส่เข้าตรงนี้นะครับ ให้ไปก่อนเลยนะครับ จากนั้นมาดูตัวด้านบนนะครับ ด้านบนก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้มีหน้าที่นะครับ หมุนปรับนะครับ หมุนปรับตัวแกนตัวนี้นะครับ ในใช้กรณีที่เราต้องการเคลื่อนตัว นี้ให้ถอยหลังกลับไปนั่นเองนะครับ ก็คือสมมุติไฟดับอะไรพวกนี้เราก็ ให้ตัวนี้หลวมนะครับ ก็คือไม่ให้โดนตัวโลความร้อนไม่งั้นเดี๋ยวตัวนี้มันจะเสียได้นะครับแล้วก็หมุนด้านบนนะหมุนตัวนี้ หมุนตัวนี้นะเพื่อให้ตัวสักหลาดเลื่อนกลับไปนั่นเองนะครับ อันต่อมาก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวใช้คู่กับไอตัวกระดาษรองนะครับ ปรับองศาตรงนี้ให้กระดาษมันตึงนั่นเอง ให้กระดาษมันไม่ยับนะครับ ปรับองศาแบบนี้ได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นปุ่มแจ้งเตือนนะครับ เมื่อเครื่องมีปัญหาเขาจะร้องนะครับ หรือตอนเปิดระบบ หมุนทีแรกเขาจะร้องให้เรากดสตาร์ทนั่นเองนะครับ มาดูด้านในเครื่องนะครับ ด้านในเครื่องก็จะเป็น ตัว อันนั้นจะเป็นตัวเกียร์ที่เราไว้ปรับไอ้ตัวนั้นนะครับ นี่ก็จะเป็นขั้วไฟนะครับสำหรับแกนความร้อนนั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นชุดควบคุมไฟนะครับ มี power on off นะครับ ตัวนี้เป็นตัว อินเวอร์เตอร์นะครับ ควบคุมไฟทั้งหมดอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับ ด้านล่างนี้ ตัวนี้ก็ไม่ได้ต้องทำอะไรนะครับ เราก็จะล็อกไว้นะครับ ปิดไว้ ตอนใช้งานก็จะไปโดนส่วนต่างๆพวกนี้ครับ จะร้อนนะครับ อาจจะพองได้นะครับ นี้เราจะมีตัวประแจให้เราปิดนะครับ เราก็ปิดไว้นะครับ มาดูขั้นตอนการใช้งานนะครับ ในการใช้งานครั้งแรกเนี่ย แล้วก็ตัวนี้มันจะปิดอยู่นะครับ แล้วก็เปิดมาด้านนี้นะครับ แล้วก็ กดให้ตัวโลหมุนด้านนี้นะครับกดปุ๊บโลจะยังไม่หมุนไฟตัวนี้จะขึ้นเตือนนะครับ เราก็กดเริ่มทำงานตรงนี้ไฟตัวนี้ แบบเสียงจะหายไปนะครับ มาในส่วนของตัวหมุนก็คือตัวนี้เริ่มหมุนนะครับตัวนี้หมุนย้อนกลับนะครับถ้าเราจะปรับความเร็วก็ปรับที่ตัวนี้อื่นๆจะเป็นการตั้งโปรแกรมไม่ต้องใช้นะครับใช้แค่ตัวนี้เริ่มทำงานหมุนกลับนะครับแล้วก็ stop ตัวนี้ปรับความเร็วอันนี้เบาไว้สุดแล้วนะครับ อันนี้มาในส่วนของตัว ความร้อนนะครับเรากดตรงนี้ทีนึงนะครับ ปรับขึ้นลงนะครับสีเขียวก็คืออุณหภูมิที่เราตั้งนะครับด้านบนก็คือ อุณหภูมิปัจจุบันนะครับ อันนี้ผมหมุนกลับไปนะครับ ก็แบบนี้นะครับก็ถึงตัวความร้อนนะครับถึง ถ้าตัวนี้เป็นปุ่มฉุกเฉินนะครับถ้าเราต้องการปิดเครื่องนะครับหรือจะปิดความร้อนก่อน เมื่อกี้เราต้องกดเมื่อเราตั้งความเร็วเสร็จใช่ไหมครับเราก็ต้องมาเปิดความร้อนตัวนี้นะครับความร้อนถึงจะทำงานนะครับ ถ้าเราต้องการปิดความร้อนก็ปิดตัวนี้ แต่ถ้าเราต้องการปิดให้ตัวนี้มันจะมีระบบชัตดาวน์อัตโนมัติก็คือปิดอัตโนมัติเมื่อความร้อนต่ำกว่า80นะครับแล้วถ้าเราต้องการเลิกใช้งานเราก็ปิดได้เลยนะครับปิดได้เลย ปิดปุ๊บเมื่อความร้อนต่ำกว่า80เขาก็จะปิดเครื่องไปเองนะครับเป็นปิดอัตโนมัติหรือจะปิดแค่ฮีเตอร์อย่างเดียวก็ปิดแค่ตัวที่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันเป็นระบบนะครับ ปรับสักหลาดเนี่ย manual ก็คือถ้าเขาวิ่งไปทางไหนปุ๊บเราอาจจะกดปิดปุ่มย้อนกลับเพื่อให้วิ่งมาอีกแถบหนึ่งได้นะครับหรือจะไปปรับในเครื่องก็ได้แต่ว่าแนะนำให้กดปุ่มย้อนจะใช้งานได้ง่ายกว่านั่นเองนะครับ ถ้าเป็นรุ่นที่ปรับอัตโนมัติเราก็จะไม่ต้องมาจัดการกับตัวผ้าตัวนี้ครับจะใช้งานง่ายกว่านั่นเองครับ ด้านล่างครับมาดูด้านล่างกันตัวนี้ก็จะเป็นตัวนะเมื่อผ้าแล้วเรารีดเสร็จก็จะหล่นมาตรงนี้นะครับก็จะไหลออกไปด้านหน้านะครับตัวนี้ ก็เป็นตัวเก็บกระดาษเอากระดาษมาพันกับตัวนี้นะครับล็อกตัวนี้ให้แน่นนะครับ แล้วก็กระดาษมาพันตัวนี้ตัวนี้ก็จะหมุนนะครับเก็บตัวกระดาษนะครับเมื่อกระดาษเต็มม้วนนะครับเราก็ยกมาวางตรงนี้แล้วก็สไลด์ออกไปด้านข้างไหนก็ได้นะครับ เนี่ยตอนนี้ก็จะเป็น ตัวนี้จะเป็นแกนวางผ้านะเราเอาแป๊บมาใส่แทนนะครับเนื่องจากแกนเหล็กมันจะใหญ่กว่าแกนกระดาษ เราซื้อแกนกระดาษมาผิดนะครับมันก็เลยงอนปกติจะเป็น เหล็กตันนะครับอันล่างนี้จะเป็นแกนเหล็กนะปกติมันจะต้องไม่งอตกตรงช้างนะครับอันนี้มันเป็นแป๊บกวง นะครับก็เลยงอนะครับแล้วกระดาษเป็นหน้า1.80 เมตรเลยระยะไอตัวผ้าจะเป็น1.80 เมตรนะครับตัวนี้จะเป็นชุด ใส่กระดาษนะครับ มีให้2อันนะครับ แล้วก็เตรียมใส่แล้วก็ยกมาวางได้เลยนะครับ ตัวนี้แล้วก็กระดาษเข้ากันกลางตัวนี้นะครับ กลางตัวนี้ลอดขึ้นมา ตัวนี้นะครับ แล้วก็หมุนปรับ ให้กระดาษตึงนิดๆนะครับ ไม่ให้กระดาษยับนะครับเนี่ยปรับหมุน เหมือนตัวปรับกระดาษรองนั่นเองนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ครับด้านบนก็จะเป็นถาดนะครับ เอา ดึงกระดาษมาก่อนแล้วเอาผ้าวางไว้บนกระดาษนะครับ เสียบเข้าไปตรงนี้นะครับ เสียบพร้อมๆกันทั้งสองข้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเปิดออกไปได้นะครับ ตัวนี้ กระดาษมันก็จะตก มาด้านหน้านะครับ ตัวนี้มันจะหมุนให้ตึงให้ตัวนี้ ปรับความฟรีได้โดยการหมุนตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นด้านข้างอีกข้างหนึ่งปกติเราจะปิดไว้นะครับ ตรงนี้ห้ามโดนนะครับ ความร้อนห้ามเปิดหมุนวาล์วเล่นเด็ดขาดนะครับ ใช้จาระบีความร้อนมาทาตรงส่วนของลูกปืนนะครับ เมื่อเวลาผ่านไป ตัวนี้เป็นตัวปรับ ความตึงของตัวผ้าอีกอันหนึ่งนะครับ ถ้าผ้าวิ่งเนี่ยเราจะปรับตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราตั้งไปแล้วก็ไม่ต้องปรับก็ได้นะครับ เดี๋ยว ปรับมากไปแล้วตัวสักหลาดมันจะเสียนะครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์เกียร์นะครับในการขับเคลื่อนทั้งหมดนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เราต้องปิดไว้นะไม่ให้เปิดนะแต่ว่าเราก็ให้กุญแจลูกค้าไว้สามารถ เปิดปิดได้นะครับ ตัวนี้เราก็ต้องใช้ตัวเบรกเกอร์ควบคุมไฟนะครับ ต่อเบรกเกอร์มาเพื่อใช้กับเครื่องรีดโดยเฉพาะนะครับ จะไม่ได้ใช้ ระบบปลั๊กนะครับ เนื่องจากตัวเครื่องค่อนข้าง จะกินไฟนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ต่อสายดิน นะครับ เครื่องพวกนี้ควรจะมีสายดินนะครับ แล้วก็วางไว้เครื่องที่อากาศถ่ายเทหน่อยนะครับ ไม่วางวัสดุติดไฟนะครับ ไว้ข้างๆนะครับ หรือวัสดุอื่นๆนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นตัวโลนะครับ เต็มรูปแบบจะต่างกับตัวมินินะครับ จะหนักหน่อยนะครับ หนักประมาณ800โลนะครับ มีทั้งแบบโต๊ะสั้นและโต๊ะยาวนะครับสำหรับอยู่ที่พื้นที่ของลูกค้านะครับ มีหลายแบบราคาแตกต่างกันไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นแกนโลแกนความร้อนนะครับ อยู่ที่20เซนนะครับ ถ้าลูกค้าต้องการความเร็วอะไรพวกนี้ ก็จะเพิ่มแกนโลก็จะรีดเร็วขึ้นนะครับ แต่ก็ราคาก็จะสูงขึ้น ถ้าแกนโลเกิน20เซนก็จะขึ้นเป็นไฟ3เฟสแล้วนะครับ ไฟ380โวลต์นั่นเองนะครับ ก็ลูกค้าท่านใดนะครับ ต้องการเครื่องรีดนะครับ มีหลายแบบหลายราคา ก็สอบถามได้ที่แอดไลน์ @fixink นะครับ สวัสดีครับ